เป็นลูกสาวมาริโอปัจจุบันอายุเก้าเดือนนะครับ
ส่วนตัวนี้เจ้าออกฟอร์ดนะครับโชคเนรมิตฟาร์มนะครับเอามา
เงินสดๆ
สี่ตัว
นี่นะครับ
ปรบมือสิครับปรบมือสิครับเงินต้องสองแสนครับปรบมือ
สุดๆเลยนะครับเมื่อนี้
ครับนี่นะครับ
ดูใบดูใบลูกหยิกลูกหยัก
เมื่อวันงานเขาซื้อขายกันเท่าไหร่อาจารย์แสนกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ขยับขึ้นมา
กาโตครับเขาเมื่อเมื่องานหนองบัวโคกเท่าไหร่นะ
งานหนองบัวโคกเราซื้อกันเท่าไหร่ แสนสี่
อ่ะ วัวตัวนี้นะเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราซื้อขายกันราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ออกฟอร์ดนะครับออกฟอร์ด
วันนี้นะผ่านมาไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนขยับ
ขายกันราคาสองแสนหก เนี่ยครับที่เรียกว่างัวงามเนี่ยตอนนี้บอกตรงว่าของสวย
อ่า
ส่วนตัวนี้เจ้าจัมโบ้นะครับจัมโบ้
ขาดตลาด เรามีแม่พันธุ์ดีๆบีดออกมาครับอย่าผสมตามคนอื่นผสมตาม
โชคเนรมิตฟาร์มนะครับ กล้ามเนื้อท้ายเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยนะครับ
ตามจินตนาการของเราคือแม่เราขาดอะไรใส่อย่างนั้น
ความงามมันไม่เกรงใจใครครับ
ใช่ครับคือการเลี้ยงอินดูบราซิลเหมือนมีการถูกหวยนะครับถ้าเราพัฒนา
ใช่ใช่
จัมโบ้
ดีๆเลือกดีๆว่าเราขาดอะไรเราเติมเรามีโอกาสถูกหวยอยู่ที่ว่าจะถูกรางวัลที่เท่าไหร่บางคนสามารถถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีมาแล้วนะครับ
ในเมื่อความสวยมันโดนใจเท่าไหร่ก็กล้าซื้อ
ใช่
มาแล้วนะครับตัวนี้เจ้า
ใช่ไหม
คนซื้อแพงๆผมบอกได้เลยว่ามีอีกเยอะเยอะมากๆเยอะจริงๆแต่ของสวยที่ถูกตาต้องใจเขาเนี่ยมันมีน้อยและยิ่งที่พวกเราเลือกผสมตามกันเนี่ย
วีโก้สองล้านนะครับ สุดๆเลยนะครับสามทหารเสือ จากโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ
มาตัวนี้ดังแล้วก็แห่กันผสมผสมผสมเมื่อมันไม่มีความต่างของสายเลือดเนี่ยอย่าลืมว่าการซื้ออินูบาซินถ้าจะกรณีซื้อตัวผู้ไปทำพ่อพันธุ์ถูกไหมอาจารย์
อ่า
ฟอร์ด
เขาต้องได้สายเลือดที่ต่างเพื่ออะไรเขาจะไปทำธุรกิจในการขายน้ำเชื้อ
วีโก้สองล้าน พักแล้วนะครับ
เมื่อใดที่เกิดจากพ่อเนี้ยซ้ำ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 
สุดๆเลย
ถามว่าโตมาเขาจะขายน้ำเชื้อให้ใคร
นะครับ
นักลงทุนในวงการอินูบาซินมีอีกเยอะผมพูดได้เลยว่า
เจ้าออกฟอร์ด
เยอะครับอีกเยอะ
หลายสิบคน
สามตัวสุดๆเลยนะครับ
มีบางคนสามารถสู้ถึงสามล้านห้าล้านในวันนี้